ครับวันนี้ก็สำหรับประเด็นที่ตามที่สื่อได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ข้อพิพาทถึงความไม่เข้าใจระหว่างครูเต้ยแล้วก็น้องขนมนะครับวันนี้ทางช่องสองเนี่ยได้ตัดสินใจมาออกรายการที่โหนกระแสเพื่อที่จะมีการมาพูดคุยในประเด็นดังกล่าวเบื้องต้นในรายการเนี่ยทั้งสองฝ่ายแล้วทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็ได้มีการตกลงนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงที่จะหาทางออกร่วมกันได้นะครับก็คือข้อที่หนึ่งก็คือตัวครูเต้ยเนี่ยก็จะกลับไปดูแลลูกเนาะก็จะมีการใส่ใจลูกมากขึ้นนะครับในส่วนที่ทางครอบครัวขอมาว่าให้มีการโทรพูดคุยมีเวลาให้กับทางครอบครัวมากขึ้นอันเนี้ยทางครูเต้ยก็ตกลงนะครับข้อที่สองก็คือในเรื่องของค่าอุปการะเลี้ยงดูทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงที่จะดูแลลูกนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยคนละครึ่งนะก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ร่วมกันเนี่ยก็คือจะหารหารครึ่งนะครับโดยทางคุณแม่เนี่ยจะทำการแจ้งรายการมาที่ตัวของคุณพ่อนะครับแล้วก็จะมีการเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันตรงนี้ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันได้ในส่วนที่สามคือประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีข้อ พิพาทกันตรงนี้ก็คือเกิดจากคนรอบข้างทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือ เอฟ ซี เนี่ยมีการพูดคุยกันไปมีวาทะนะครับสองฝั่งไปมาทำให้ทั้งสองคนเนี่ยจะต้องออกมาปกป้องคนของตัวเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ เอาเรื่องเก่าๆมาพูดคุยแต่เบื้องต้นเนี่ยในรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อนะครับหรือครอบครัวของครูเต้ยเนี่ยกับครูเต้ยแล้วก็น้องขนมเองก็ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจนะครับกันแล้วก็ตกลงว่าจะยุตินะครับเรื่องราวเนี่ยเพียงแค่นี้ในส่วนของทั้งสองฝ่ายนะแต่ก็ขอแค่ เอฟ ซี ก็อย่าไป พูดต่อกันอีกนะครับเพราะว่าให้นึกถึงตัวน้องๆนะครับตัวลูกเนี่ยเป็นสำคัญเพราะว่าประเด็นทั้งหมดเนี่ยต่อให้เราพูดกันไปยาวแค่ไหนสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยประเด็นมันจะตกไปอยู่ที่น้องนะครับเพราะน้องเนี่ยจะต้องมารับรู้เรื่องราวที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องมาพูดคุยกันเรื่องนี้ดังนั้นเราทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทั้งสองครอบครัวก็เลยนะครับเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะไม่พูดถึงประเด็นดังกล่าวอีกและจะขอให้พี่น้องสื่อมวลชน ทำความเข้าใจแล้วก็ละเว้นประเด็นที่เกี่ยวข้องในในเรื่องในเรื่องที่ เป็นประเด็นอยู่นะครับก็คือว่าข้อตกลงเนี่ย ให้มันเป็นไปตามที่พูดคุยในรายการนะครับและสุดท้ายข้อที่สี่ก็คือในเรื่องของ อะไรนะ
เอ่อทรัพย์สินครับ
ทรัพย์สินทรัพย์สินใดที่ทางตัว ครูเต้ยเนี่ยเคยพูดไว้ว่าจะให้ลูกทั้งสองคนเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ครูเต้ยก็ตกลงที่จะยกนะครับเรื่องนั้นทรัพย์สินนั้นให้กับลูกซึ่งขั้นตอนตรงนี้ครับเดี๋ยวทางครูเต้ยเองก็จะมีการพูดคุยกับคุณแม่เพื่อไปรับรองบุตรนะครับเพื่อจะให้ลูกทั้งสองเนี่ยเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้ให้บุตรทั้งสองฝ่ายเนี่ยสองคนเนี่ยได้สิทธิ์รับมรดกของครูเต้ยนะครับและตรงนี้ครูเต้ยก็จะยกให้เป็นเป็นให้กับทายาทนะครับประมาณนี้เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวจะให้ทางครูเต้ยแล้วก็น้องได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ตอนนี้ฐานะความสัมพันธ์ของครูเต้ยแล้วก็มีขนมยังไงบ้างคะ ยังเป็นเพื่อน
ครับเป็นเพื่อนกันนะครับ
เลี้ยงลูกเป็นเพื่อนกันได้ปกติค่ะ
ก็คือยังทำหน้าที่พ่อและแม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่ค่ะ
จากดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับครูเต้ยมันยังไงบ้างครับกระทบจิตใจยังไงบ้างสำหรับครูเต้ย
ครับคือ ผมมีเรื่องเดียวคือเรื่องลูกครับ เรื่องอื่นผมผม เรื่องอื่นผมก็ให้ให้สังคม เข้าใจในแบบแบบนั้นเลยก็ได้ แต่ว่าผมขอเรื่องเดียวคือเรื่องลูกผมผมไม่ได้อยากออกมาตรงนี้ที่ผมออกมาคือเรื่องเดียวคือ อนาคตถ้าลูกมาเห็นข่าวที่หลายๆสื่อ นำเสนอออกไปกลัวลูกเข้าใจว่าผมไม่รักเขา ผมก็เลยอยากออกมา พูดในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะให้ลูกได้เข้าใจว่าที่จริงนะผมก็รักเขาเหมือนกันแต่ว่าขอโทษเขาแค่ในตอนนั้นที่มันมีความคิดแบบ เพราะอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันยังมองว่ามันยังไม่พร้อมในตรงนั้นครับ
ทางด้านมีขนม
ค่ะก็ คือเรื่องทั้งหมดมันมันจบไปแล้วเมื่อกี้อะนะคะก็ก็ไม่อยากไปรื้อหรือว่าไปอะไรก็ในส่วนของลูกในนะในความเป็นแม่ในทำเป็นหน้าที่แม่ หลังจากนี้ถ้าเกิดพี่เต้ยเอ่อดูแลลูกรักลูกดีเชื่อว่าลูกจะมองเห็นเองแล้วก็ จะไม่ได้มองถึงอดีตนะคะหนูก็จะสอนลูกให้ลูกรู้ว่าสุดท้ายแล้วพ่อเขาก็ยังรักเขา
ทางด้านครูเต้ยจะมีโอกาสเข้าไปแบบขอขมาทางด้านคุณพ่อกับคุณแม่ของขนมอีกไหมคะ
ตรงนี้ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าในช่วงนี้ผมก็ยังอยู่ต่างจังหวัดเพื่อที่จะทำงานครับ
แต่แต่เบื้องต้นมีการขอโทษกันในรายการแล้วครับแต่ในเรื่องพิธีการอันนี้พูดน่าจะพูดถึงเรื่องพิธีการใช่ไหมแบบว่าต้องไป
ขอโทษไปแล้วในรายการ
ขอขมา
ไปแบบทางการใช่ไหมอันนี้น่าจะไปทำในลักษณะในครอบครัวเนาะอาจจะให้ทางสองฝ่ายอารมณ์เย็นลงก่อนเพราะตอนนี้ก็เพิ่งได้ปรับความเข้าใจเพราะว่าตั้งแต่มีปัญหากันก็ยังไม่ได้คุยกันแบบแบบตรงนี้เลย
อ่ะ
ก็ขอบคุณทางรายการแล้วก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนที่มีโอกาสให้ให้ทั้งสองฝ่ายได้มาคุยกัน
อ่ะ
ครับ
ทางมีขนมนะคะเราจะพูดคุยกับเพื่อนเรายังไงบ้างเพราะว่าที่ออกมาเท่าที่ดูในรายการเมื่อกี้พี่เต้ยบอกว่าทางเพื่อนเราออกมาโพสอะไรอย่างเงี้ย
คือในส่วนที่เพื่อนปกป้องก็เข้าใจเพื่อนนะคะแล้วก็ไม่อยากจะให้แบบทุกคนไปมองว่าเพื่อนมายุ่งกับเรื่องนี้มากเกินไปตอนนั้นมันก็คงเป็นความรู้สึกของเพื่อนที่เรารับเพื่อนรับรู้ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้อะค่ะแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็อย่างที่คุยกันไปเลยค่ะว่าเราจะไม่ ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วใช่
ปัญหาต่างๆมันส่งผลกระทบกับเราครอบครัวลูกงานยังไงบ้าง
เออจริงๆถ้าส่งผลกระทบมากที่สุดหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลยค่ะเรื่องเดียวที่หนูโฟกัสคือเรื่องลูก สิ่งที่หนูบอกเขาว่าอยากให้สนใจลูกแค่นั้นเลยค่ะ
อย่างเต้ยเองจากกรณีที่เกิดขึ้นเราเจอผลกระทบอะไรบ้างเรื่องงานต่าง
คือเรื่องงานผมนี่มันไม่ไม่ได้มีปัญหาครับ คือหลักๆ คือ ผมกลัวลูกมารู้เรื่องนี้ครับ คือผม ผมได้คุยกันตลอดว่า ทุกเรื่องผมผมยอมได้ แต่ขอเรื่องเดียวคือ ไม่อยากให้ลูกรู้รู้เรื่องนี้ที่ผมเคยคิดไม่ดี แต่ว่าในเมื่อวันนี้ เรื่องนี้มันหลุดออกไปแล้ว ผมก็อยากขอมาอธิบายให้ลูกเข้าใจในอนาคตถ้าลูกมาเห็นแค่นั้นครับ มีเรื่องเดียวเรื่องอื่นผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสหรือสนใจอะไรครับ
ขออนุญาตเท้าความไปนิดนึงเพราะว่าในไลฟ์สดขนมบอกว่ามี เอฟ ซี ไปถามว่าเคยโดนครูเต้ยข่มขู่อะไรบ้างไหมแล้วขนมบอกว่าเป็นเรื่อง
ก็ก็เป็นเรื่องนี้แหละค่ะเหมือนเขาบอกหนูว่าถ้าพูดก็จะไม่ไม่ไม่โอเคไม่เอาไว้อะไรเงี้ยซึ่งก็เข้าใจเขาในตอนนั้น
พอได้เคลียร์กันแล้วสบายใจมากขึ้นไหม
สบายใจ
สบายใจ
แล้วอย่างนี้ทางด้าน เอฟ ซี ของครูเต้ยจะยังไงบ้าง จะมีการพูดคุยกับ เอฟ ซี ยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมครับจากที่ผ่านมาผมก็บอกเขาว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวอะไรกันพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ พวกสายปั่นมากกว่าครับทุกวันนี้ที่เจอนะครับตัวหลักๆที่เขาเป็น เอฟ ซี จริงๆเขาก็ไม่ได้ยุ่งแล้วแต่จะมีแค่ตัวปั่นปั่นทั้งฝั่งเขาแล้วก็ปั่นทั้งฝั่งผมปั่นไปปั่นมาเพื่อที่จะให้เกิดประเด็นครับ
เครียดไหมเพราะว่าเจอดราม่าบ่อยก็เยอะมาก
ผมผมเครียดนะครับแต่ผมเครียดเรื่องเดียวคือเครียดเรื่องลูกแค่นั้นเลย
ขนมเราก็มีสังคมเข้าใจเราผิดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อยากจะบอกแล้วสังคม
จริงๆก็ เอ่อถ้าเรื่องที่มันผ่านไปแล้วหนูก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจหรือว่าอะไรแล้วค่ะปัจจุบันก็อย่างที่บอกเลยว่าหนูโฟกัสแค่ความสุขของลูกแค่นั้นแล้วที่พูดก็คืออาจจะด้วยแบบ หลายๆอย่างด้วยแบบ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจพี่เต้ยว่าทำไมพี่เต้ยถึงแบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็คือแค่แค่ลูกค่ะอย่างอื่นหนูก็ไม่ได้
บางคนยังไม่ได้ข้อเท็จจริงว่าจริงๆมันต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเดือนละเท่าไหร่อยากให้เต้ยแบบชี้แจงอีกรอบ
อ่าเรื่อง เรื่องนี้เราตกลงกันแล้วค่ะ
ขอขออีกรอบได้ไหมคะเพื่อความกระจ่างบางคนยังเข้าใจผิด
ว่าว่าว่าจะทำยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่าเลี้ยงดู
ใช่
อ๋อ
ทรัพย์สินอะไรเงี้ยครับเต้ย
ใช่ครับก็จะหารสองเหมือนเดิมตามตามตามที่ตกลงกันไว้ครับผมค่าใช้จ่ายตามบิลจริงทั้งหมดก็จะหารสองเหมือนเดิมครับ
ทุกอย่างก็คือเป็นของลูกหมด
ใช่ครับครับผม
คือประเด็นปัญหาตอนเนี้ยระหว่างระหว่างครอบครัวไม่ไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลยนะครับ
อืม
คือตั้งแต่แยกทางกันทุกอย่างก็ไปด้วยดีเพิ่งจะมีปัญหาก็เมื่อตอนที่มันมีประเด็นประเด็นที่
คนรอบข้างเหรอครับ
เอฟซี ใช่ครับดังนั้นดังนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ต้องบอกว่า
คนรอบข้าง
ทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหากันนะครับทุกวันนี้ก็ยังคุยกันได้ด้วยดีแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า เอฟ ซี แต่ละฝั่งหรือคนรอบข้างเนี่ยเอ่อ เป็นเป็นเป็นเรียกว่ารักรักกันนะครับฝั่งครูเต้ยเขาก็รักครูเต้ยฝั่งน้องขนมเขาก็รักขนมอันนี้เราเข้าใจได้เพียงแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้มาคุยกันเนาะคือขนมเองก็ไม่อยากจะทำร้ายครูเต้ยครูเต้ยเองก็ไม่อยากทำร้ายขนม ก็ก็เลยเป็นฝั่งว่าไม่มีการพูดจาอะไรกันก็เลยทำให้คนที่อยู่รอบข้างเริ่มมาพูดมันก็เลยทำให้เกิดประเด็น
แสดงว่าเรื่องเรื่องนี้คือจุดเริ่มต้นคือคนรอบข้างเป็นคนจุดประเด็นทำให้เกิดการทะเลาะกันถูกต้องไหมครับ
ครับใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็จบแล้วตอนนี้จบแล้ว
ถ้า ถ้าถ้าคิดถ้ามองว่าเป็นคนรอบข้างจุดประเด็นทำไมทั้งสองคนไม่เข้าคุยหากันตั้งแต่แรกคะ
ไม่ได้มีการห้ามปรามคนคนคนรอบข้าง
ใช่
คือ
ตัดสินใจออกมาไลฟ์
เนี้ยทำไม ทำไม
คือ
สดตาม
ถึงปล่อยให้
เอา
คำสั่ง
เกิดเรื่องมันบานปลายอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้อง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 บอกอย่างนี้ก่อนว่าคือการที่เขาออกมาเนี่ยในความรู้สึกณตอนนั้นนะครับก็คือว่าเป็นการออกมาปกป้องคนของตัวเอง
อือฮึ
คือก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะต้องมาพูดหรือโจมตีครูเต้ยโดยตรงแต่เขาพูดในช่องทางของเขาซึ่ง เอฟ ซี ก็เอาไปเอาไปพูดในกลุ่มของเขามันก็เลยเป็นประเด็นเท่านั้นเองครับคืออยู่ๆไม่ได้ว่าอยู่ๆมาโจมตีครูเต้ยเลยแต่เขาก็พูดในฐานะที่เขารักคนของเขาอันนี้เราเข้าใจได้ถ้าเป็นเราเราเราก็จะปกป้องคนของเราแค่นั้นเองครับมันมันจุดเริ่มต้นมันอยู่อยู่แค่ว่าเป็นการปกป้องคนของตัวเองแค่นั้นเองครับ
หลังจากนี้นะคะสมมติถ้าทาง เอฟ ซี ไม่ไม่มีการหยุดอย่างเงี้ยจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นไหมคะ
ถ้า เอฟ ซี ไม่มีการหยุด เราก็ต้องฟ้องร้อง เอฟ ซี ครับพี่
คือต้องต้องบอก
แต่ว่าแต่ว่าในในส่วนตัวเราสองคนต้องก็ก็ก็คงไม่ได้ออกมาเหมือนเดิม
ถ้าเป็นหนูในส่วนของ เอฟ ซี อะค่ะ หนูก็จะทำเป็นเราหูหลับตาเพราะว่าหนูเข้าใจอยู่นะคะว่ามันเป็นคนส่วนมากเขาเป็นคนส่วนมากเราไม่สามารถที่จะไปบอกหรือว่าทำยังไงให้เขาเข้าใจได้อันนี้ก็อาจจะอภูปะเราหูหลับตาแล้วก็ปล่อยผ่านไป
แต่มันน่าจะดราม่าหนักเลยนะขนมมีแบบว่าขอบเขตไหมว่าเอออย่ามาแตะตรงนี้นะถ้าแตะเอาตรงนี้เราเอาแน่อะไรนะฟ้องแน่ดำเนินการแน่
คือจริงๆดราม่าหนักๆมันมันก็หนักมันก็หนักมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าถามถึงขอบเขตของหนูก็คืออย่ามา ทำอะไรให้รู้สึกว่ามันแรงเกินไปในถึงเนี่ยพ่อแม่หรือว่าคนรอบตัวหรือว่าลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งใช่ค่ะแต่ว่า
ลูก อืม คือคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าหากอยู่ในในกรอบนะครับที่เป็นการแสดงความเห็นหรือเป็นการติชมหรือเป็นการแสดงความรู้สึกที่ที่สามัญชนทั่วไปเราเราฟังแล้วมันโอเคเฮ้ยทำไมวะอย่างนู้นอย่างนี้เอาได้แต่อะไรที่มันรู้สึกว่ามันเกินขอบเขตอันนี้ก็สงวนสิทธิ์ให้ทั้งสองท่านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเลยเนาะเดี๋ยวคุณเต้ยฝากถึง
ใช่ใช่
เอฟ ซี ของเราแล้วก็ให้น้องขนมฝากถึง เอฟ ซี ขนมด้วยปรามหน่อยว่าว่าให้เข้าใจกันยังไง
ครับก็ฝากถึง เอฟ ซี ของผมนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ support ผมมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอดนะครับแล้วก็ต่อไปนี้ก็เราก็จะอยู่ในในในอ่าในกลุ่มของเราอยู่ในขอบเขตของเราก็จะไม่ได้มีแบบไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปแซะกันกับฝั่งของขนมครับผมครับ
ค่ะก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบว่าให้กำลังใจแล้วก็ไม่ว่าจะตั้งไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจหนูมาโดยตลอดให้กำลังใจคนรอบข้างครอบครัวหนูแต่หลังจากนี้หนูอยากให้มองในสิ่งที่ มันดีๆที่เคยเกิดขึ้นมากกว่าอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้แบบปล่อยผ่านหรือมองข้ามไปถ้าเกิดจะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะดูหนูก็คือให้สนใจแค่หนูถ้าเกิดเห็นอะไรที่แบบ รู้สึกว่าไม่โอเคก็ ปล่อยผ่านค่ะไม่เป็นไรอยากให้มองในสิ่งดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นมากกว่า
เพราะว่าเราเราอยากให้น้องทั้งสองคนนะครับเติบโตนะครับแล้วก็ใช้ตามใช้ชีวิตตามที่วิถีของแต่ละคนเลือกเพราะตอนนี้ต่างคนก็ต่างมีชีวิตที่ดีนะครับเราไม่อยากจะคือวันนี้มันเดินไปได้ดีแล้วนะครับทุกคนทุกอย่างกำลังไปได้ดีแต่เราต้องกลับมา พูดถึงเรื่องเหล่านี้ซึ่ง มันเองผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่อยากให้เกิดไม่ไม่ให้เกิดขึ้นแต่ว่า มันมันกระทบหลายฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกแล้วก็ คนใหม่ดังนั้นผมอยากให้ทุกอย่างมันจบอยู่แค่นี้แล้วก็ให้ทุกคนไปโฟกัส ที่งานหรืออนาคตของของแต่ละฝ่ายทำทุกอย่างให้มันดีแล้วก็นึกถึงลูกเป็นสำคัญอันเนี้ยถ้าเรารักขนมถ้าเรารักครูเต้ย เราก็ต้องให้กำลังใจทั้งสองคนแล้วก็ปล่อยให้ทั้งสองคนไปตามวิถีของเขานะครับเติบโต เราจะไม่มาทำร้ายกันตราบใดที่เราทำลายเขาก็ไม่ต่างกับเราทำลายคนที่เรารักและ ลูกของเขาด้วยอันนี้ผมฝากไว้นะครับ
อยากให้ทั้งสองคนยืนยันอีกหนึ่งรอบค่ะว่าเราไม่ได้เลิกกันเพราะว่ามีมือที่สามหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเราเคลียร์กันได้ด้วยดี
สุดท้ายอ่ะ
ครับก็ยืนยันที่ผ่านมาก็เคลียร์กันได้ด้วยดีครับจะมีปัญหาก็แค่คนรอบข้างใช่
ค่ะ
ขอสุดท้ายให้คุณเต้ยแบบฝากถึงลูกหน่อยเพราะว่าเผื่อลูกย้อนกลับมาดูคลิปนี้ค่ะ
ก็ ฝากถึง ตั้งใจแล้วก็เติมเต็มนะครับว่าผมเนี่ยรักเขามาก ที่ผ่านมาถ้าผมเคยมีความคิดที่ เรียกว่า <laughs> เป็นแบบ ถ้ามองสังคมมองว่ามันไม่เหมาะสมที่จะเป็นพ่อผมขอโทษลูกในณเวลานั้นที่ผมแบบ มีความคิดแบบนี้ผมขอโทษ ถ้าวันหนึ่งลูกมาเห็นผมไม่อยากให้ลูกเข้าใจผิดว่าผมอะ ไม่รักเขา ผมรักเขามากหลังจากที่มีผมหลังจากที่ผมมีความคิดแบบนั้น ผมก็ ไม่เคยคิดแบบนั้นอีกเลยผมก็ตกลงกับเขาว่าเออเราจะมีลูก คนนี้แล้วเราก็จะเต็มที่กับเขาเหมือนกับพี่คนโตทุกอย่างไม่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบเรา พาเขาไปที่โรงพยาบาลที่ดีที่สุด มีของใช้อะไรต่างๆที่ดีที่สุดไม่ได้แบบมองว่าเขาด้อยกว่าพี่เขาเลยตรงนี้ก็ฝากฝากถึงลูกทั้งสองคนครับว่าพวกเรารักเขามากครับ
มีขนมอยากฝากอะไรไหม
อ่าไม่ฝากถึง ลูกเหรอ
ดราม่าใช้ลูกกันแหละ
ก็ หนูก็เป็นอีก ต้นเหตุหนึ่งเนาะที่ทำให้ลูกได้ต้องมารับรู้เรื่องราวเหล่านี้หนูก็ ในวันที่ลูกโตหนูก็อยากจะขอโทษลูกเหมือนกันแต่ว่า อยากให้ถ้าเกิดเติมเต็มกับตั้งใจย้อนมาดูทุกคนเคยผิดพลาด คนคนนี้ที่ผิดพลาดก็คือพ่อเขาแต่ณวันนี้ถ้าลูกย้อนกลับมาดูอยากให้ลูกรู้ว่าตั้งแต่วันที่ พี่เต้ย ได้คิดเปลี่ยนไปเขาก็ไม่เคยที่จะไม่รักลูกเหมือนกัน